สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแซ่บๆทานกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำยำแอปเปิลหมูยอกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยแซ่บแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ ใช้ประมาณสามลูกค่ะ ส่วนหมูยอนะคะ ก็พี่ก็ใช้ประมาณหนึ่งแท่งค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ พริกค่ะ เป็นพริกแดงนะคะ ประมาณ สี่ห้า เม็ดค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ โขลกให้พริกละเอียดค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ผงชูรสค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ หรือว่าหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ สองช้อนค่ะ มะนาวนะคะ จะใช้สองลูกค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ชิมรสค่ะ ปรุงให้ได้ตามที่ต้องการนะคะ หมูยอลวกสุกเรียบร้อยนะคะ อันนี้แอปเปิลค่ะ ซอยแบบนี้นะคะ พี่จะไม่เอาตำในครกนะคะ มะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยำมาคลุกข้างนอกนะคะ ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เทน้ำยำลงไปคลุกให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกากหมูนะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยำแอปเปิลหมูยอนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อยถึงใจนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สามารถติดตามรับชมครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้สองช่องทางนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครัวบ้านๆอาหารอร่อยทาง Facebook ค่ะ เมนูง่ายๆทำแบบบ้านๆนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เลือกค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ